ตอนนี้ใน TikTok มีกระแสโมจิย่างมาแรงมาก จะเป็นยังไง ถ้าเราลองทำโมจิยักษ์แล้วนำมันมาย่างดู และอีกเคล็ดลับจาก TikTok ที่บอกว่าเราสามารถทำโมจิจากข้าวเหนียว ราคาเพียง 5 บาท จะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันได้เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการของเราเอาอีกแล้ว ผมไม่แน่ใจจะตั้งชื่อว่ารายการอะไรนะ ฝากเพื่อนคอมเมนต์หน่อย แล้วก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าทำไมพี่ไม่ค่อยใส่ถุงมือเลย ถุงมือขาด ไม่รักษาสุขภาพเลย สวมก่อนเลยละกัน เป็นคนขี้ลืม บางทีก็ลืมขี้เฮ้ย วิธีการเตรียมเนี่ยเขาจะใช้ข้าวเหนียวของญี่ปุ่น ผมแช่น้ำไว้ข้ามคืนนะ ต่ำๆก็ 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาสะเด็ดน้ำ30 นาทีได้ แต่ของผมก็เอาอีกแล้ว3 ชั่วโมง หลักการคืออะไรไม่รู้ และเขาเอาไปนึ่งต่อ ผมก็เลยคิดแบบด้วยความจีเนียสนะ เดี๋ยวใช้เครื่อง <laughs> อยากดูรายการทำอาหาร จะได้เอาไปทำตาม ไม่มีในช่องนี้ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไร ผมมีให้คุณติดตามอีก 2 คอนเทนต์ข้าวเหนียวเอามาตำกับครก 3,000 ครั้ง เขาบอกจะได้โมจิว่าสั้น อีกอันนึงซื้อแบบเป็นแป้งข้าวเหนียว ลองทำอันนี้ด้วย ดูว่าต่างกันไหม แล้วเอามาย่างตอนท้ายมาดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันดับแรกเลย ผมเตรียมโพยไปแล้ว <laughs> หุงข้าวยังต้องใช้โพย บ้าเอ้ย ใส่ลงไปครับ เอาให้เต็มเลยนะ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำเหมือนหุงข้าวปกติเลย สังเกตนะ เม็ดข้าวมันจะไม่เหมือนกับข้าวเหนียวไทย มันจะกลมๆอ้วนๆปุ๊กปิ๊กน่ารัก คือไปดูมาเขาก็บอกว่าความแตกต่างของการหุงกับการนึ่งเนี่ย หุงมันจะอมน้ำเยอะ ส่วนการนึ่งมันจะเป็นตัวพอดี แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก ยกใส่หม้อเลย มับ น้ำยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เอาให้เต็มเลยนะ ประมาณนี้ ปิด กดหุงปกติ 1 ชั่วโมง โอเคทุกคนมาตำกันดีกว่าครับ หาอะไรทำไปเอาจริงคลิป YouTube มันดูง่ายๆอยู่แล้วทุกคน ระหว่างกินข้าวอะไรแบบนี้ บางคนดูก่อนนอนข้าวเหนียว1ห่อครับ อาจจะได้โมจิ 10 บาท แล้วมันถูกด้วย เพียงแค่เราออกแรง 3,000 จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมจะทุบสัก 10 นาทีจริงๆอ่ะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วิธีการทำที่แท้จริงมันคืออย่างนี้ บอกได้เลย แล้วผมจะลองทำตามดู โอ้โห เหมือนโต๊ะจะแตกเลยว่ะทุกคน <laughs> เรียบร้อยกูว่า สุดท้ายผมก็ต้องนั่งที่พื้น อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้นะครับ ว่าแล้วทำไมคนญี่ปุ่นเขาใช้2คนในการตำ
เพราะว่ามันควักยากเว้ย มันจะโดนแค่ตรงกลางอย่างเดียว พอจังหวะมันมาอย่างเงี้ย พี่คนนึงก็ทุบมันลงไปเลย แล้วมันก็จะมีโอกาสที่มันจะแบนลงไปอย่างงี้ ก็คือมันจะได้หน้าใหม่นั่นเอง ผสมกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหนืดนะ ตามหลักการ
เอาครกใหญ่เหอะง่ายกว่าเยอะ เฮ้ยมันก็เป็นอยู่นะเนี่ย ถึงเวลาที่กำหนดแล้วครับ ก็น่าจะได้นะ ให้ทุกคนดูเนื้อ น้องเขาก็จะยืดแบบนี้โอ้ด้วยความที่มันเป็นแป้งข้าวเหนียวอยู่แล้วด้วยมั้งเอาล่ะทุกคนได้เวลาแล้วที่ผมจะมาทำอีกอันนึงเขาให้เตรียมน้ำน้อยนึงแป้งอีกน้อยนึงมาผสมลงในตรงกลางนิดนึงเข้าไมโครเวฟอีกแป๊บนึงคุณดูจะเข้าใจ <laughs> เราทำเสร็จแล้วสำหรับตำข้าวเหนียว 3,000 ครั้งนะเรามาดูผลลัพธ์ตอนย่างทีเดียวส่วนอันนี้เป็นแป้งเขาอ่านว่าอะไรวะแป้งชิราทามาดังโงะเอาเป็นว่าผสมกันไปก่อนแล้วก็คนๆๆรวมกันแล้วหลังจากนั้นเอาไปนึ่งแต่ว่าใช้หม้อทอดเอาแป้งเขาแปลกๆมากทุกคนมันจะมีความแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันจะเป็นเม็ดๆแต่มันก็ร่วนอยู่นะ กวนไปโหมันเละมากเลยนี่แลดูทำง่ายจัง
โอ้เป็นความรู้สึกที่ดีมาก คนมันแย่ๆแจะๆนิดนึงแต่ว่ามันดีนะเนี่ย
ได้อยู่นี่มาแล้วหนึบเลยนิ่มเท่าติ่งหูใช่ไหมนี่ก็น่าจะเป็นติ่งหูแล้วมั้ง คุยกับใครครับเนี่ย นี่คือน้องหม้อทอดเราจะใส่น้องโมจิผมก็เดาว่ามันน่าไฟกลางนะ15 นาทีพอแล้วเจอกัน
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยสามารถจับข้าวเป็นตัวได้เขาบอกว่าใช่ลองมาดูแป้งนึ่งกันบ้างนึ่งแบบหลอกๆจะใช้ได้หรือเปล่า ฮะ What the เราเอามาให้เพื่อนดูก่อนเฮ้ยโมจิโมจิอยู่นะผมว่ามันได้นะดูด้านล่างครับใช่นะมันคือโมจิเว้ยมันต้องประมาณนี้แหละนี่แหละโมจิอะจิมเอ้ยโอเคทุกคนวิธีการทำโมจิที่แท้จริงเกิดขึ้นหลังจากนี้ มันจะหมุนไหวไหมวะเนี่ยเครื่องโอ้ my god ใส่ลงมาแล้วนึกสงสารเครื่องขึ้นมาเลยทุกคนเจอกันครับ ได้มาแล้วเนื้อน้องนี่จะเป็นเจลๆแบบนี้ผมก็ไม่เคยกินโมจิแบบทำเองมันอาจจะเหลวไปด้วยซ้ำ เหมือนแผ่นผ้ากำลังพับอยู่ยืดมาก โอ้โหเท่มากอ่ะนี่ด้วย ย่างได้หรือเปล่า เราได้แล้วนะครับโมจิที่จะนำไปย่างทั้งหมด3อัน3แบบโมจิเล็กสุดทำจากข้าวเหนียว 5-10 บาทอันนี้ถูกใครเอาไปทำตามได้ต่อมาโมจิจริงๆมั้งร้อย <laughs> ไอ้เชี่ยมันราคาเป็นร้อยเลยนี่หว่า180 บาทนะครับเชื่อไหมทุกคนอันนี้นะครับประมาณ200 บาทดูขนาดไซส์ดิแต่ระยะเวลามันก็แตกต่างกันไงอันนี้คือเสร็จเลยแต่นี่ทำนานมากๆนี่กระทะที่ผมมีผมไม่สามารถย่างน้องได้ถ้าผมใส่ น้องจะติดเราจะใส่เครื่องอบก่อนอื่นผมขอเคลียร์น้องคนนี้ได้ไหมน้องคนนี้ไม่สวยเลยนะทุกคน เรียบร้อยครับเหลือเพียง80 บาทจาก180บนล่างหรือไฟบนอย่างเดียวผมก็ไม่รู้เอาไฟบนอย่างเดียวแล้วกัน มาผสมน้ำจิ้มกันครับเขาจะใช้โชยุนะกับน้ำตาลทรายแค่นั้นเองลงไปครับสำหรับโมจิตำ 3,000 ครั้ง กระทะไหม้ว่ะเฮ้ย <laughs> พลิกแล้วไม่เห็นเป็นเลยวะเราลงไปย่าง2อันเลยได้ไหม
A few moments later.
ทำไม่เป็นเลยอ่ะไม่เคยทำอ่ะทำไงวะ <laughs> อุ้ยมันนิ่มแล้วอู้แต่นี่แข็งแข็งเหมือนเดิมคนดูเนื้อน้องเขาจะยืดยืดนะมีความโมจินะเพียงแต่มันไหม้มากกว่าปกตินั่นเองมันดีนะครับไม่ได้แย่เลยการยืดเห็นปะดึงแล้วแบบโมจิมากส่วนในนี้ไม่ใช่นี่มันข้าวจีดึงออกไม่เหมือนกันเลยดู <laughs> คือน้องพยายามเป็นโมจิมากที่สุดแล้วเลียนแบบมากที่สุดแล้วดูอ่ะยืดยืดนะยืดนะโอเคทุกคนลองก่อนเลยนะครับเอาข้าวจี่ก่อนจิ้มละลายหมดแล้วนะครับน้ำตาล จิ้ม <laughs> ดูยังไงก็ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ย อร่อยกินเป็นขนมของจริงเลยว่ะน้องคือโมจินะครับจุ่มน้องลงในน้ำ กลืนยากนิดนึงแต่อร่อยทุกคนดูดิมันจะล้นออกมานะครับปัญหาเลยคือถ้าเกิดว่ามันล้นเนี่ยผมไม่สามารถจับมันได้เป็นก้อนระยะเวลาผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงอะ มาละเอาออกเลย อู้ก็ดูดีนะเนี่ย ว้าวมันกลายเป็นแป้งโมจิเหมือนตอนเลยไม่แช่แข็งแค่นั้นเองอะแต่ด้านบนนี้มันกรอบนะผมขอลองจับอู้ แข็งนี่ว่าอุ้ยอ๋อ เขากินตรงนี้กันเหรอ เหมือนแป้งโมจิกรอบ <laughs> เหมือนข้าวเกรียบว่าวเชี่ย เนี่ยราดแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ตักกินเอาไงเรียบร้อยหุยมันกรอบมากทุกคนแล้วน้องเขาหนามาก <laughs> มันก็ต้องอย่างนี้เนาะ โอ้ ถ้าให้ผมแนะนำนะซื้อแป้งโมจิธรรมดา
ซื้อแป้งโมจิธรรมดา
ซื้อแป้งโมจิธรรมดา